บันดาท่านพุทธศาสนิกนชนทั้งหลายและบรรดาท่านพระวิสุทธิสมณีทั้งหลายเวลานี้ใกล้จะถึงเวลาจเจริญพระกรรมฐานโดยก่อนหน้าที่จะอธิบายวิธีการจเราาราจริญพระกรรมฐาน็จะยคอนํามจารณาสิบห้ามาพูดกับบรรดาท่านพุทธบริษัทก่อน ว่าจจรณานี้แปลว่าความระพฤติไม่ว่าจะเป็นพิสุทธ์สมณรนนอุบาสกอุบาสิกาที่ประกาศตนว่ามีความเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าจะต้องปฏิบัติเสมอกันเพราะว่าการจะอยู่ที่ใดก็ตามถ้ามีความประพฤติไม่เสมอกัน ก็ต้องถือว่าไม่ใช่พวกเดียวกันหรือว่าหากว่าจะเป็นพวกเดียวกันก็เป็นพวกที่แตแกแยกออกไปเป็นสองฝ่ายหรือว่าฝ่ายธรรมวาทีกับฝ่ายอาธรรมวาทีคำว่าธรรมวาทีก็หมายไึง้ว่าพูดโดยธรรมหลพูดตามธรรมอาธรรมวาทีก็เรียกว่ากล่าวผิดธรรม ตอนนี้สำหรับเจรนาสิบห้าที่จะพูดในวันนี้ก็อยากขอย้ำถึงถึงเรื่องข้อศีลตามปกติเพราะว่าเรื่องข้อศีลยังไม่จบที่เราเคยฟังกันมาแล้วในการก่อนเรื่องข้อศีลเราว่ากันเดียวเดียวก็จบแต่สำหรับในการนี้จะเห็นจะย,ยอมจบเร็วๆไม่ได้ ว่าศีลสมมาทัเึ่งเป็นแปลว่าพูดถึงพร้อมปริศิณเมื่อคืนนี้แล้วมาก็ได้พูดถึงอาการของการเข้าถึงความเป็นผู้พร้อมปริศิณวันนี้จะพูดถึงอานิสงส์งของศีลโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะพูดศีลแ็กคือศีลห้า วาอันนี้สองก็สินเล็กมีสินใหญ่ก็มีสินกลางก็ต้องมีเหมือนกันสินใหญ่ก็ได้แก่สินสองรอยี่สิบเจ็ดสินกลางก็ได้แค่สินสิบที่จะพูดถึงเรื่องอันนี้สองข้อสินก็เพราะว่าเวลานี้ได้ยินข่าวอยู่เสมอว่ามีคนชอบพูดกันว่าพระพุทธศาสนาไม่ได้ช่วยอะไรแก่โลกเลย เป็นอนว่าโลกที่มีพระพุทธศาสนาอยู่ี่ไร้ประโยชน์นี่เป็นวาจาที่เคยได้ยินมาจากหลายกระแสถ้าไดะกล่ากัาวตา,ตามความเป็นจริงแล้วพระพุทธศาสนาเต็มใจช่วยโลกอยู่ตลอดเวลาและก็ช่วยอยู่โดยการไม่หยุดยั้ยงแต่ถ้าว่าบุคคลผู้รับความช่วยเหลือจากพระพุทธศาสนาหายาก จังนั้นในเรื่องการที่พระพุทธศาสนาช่วยโลกความจริงช่วยมากอาการที่พระพุทธเจ้าตรัสไ้ช่วยโลกมีถึง84,000ธรรมคขันวันนี้จะมาพูดเพียงธรรมขันเดียวคือศีลขันเจเาพ่อสิงข,ข้อเดียวชาวโลกถ้าใช้ปัญญาพิจารณาตาม ก็จะเพิพ่มทราบว่าพระพุทธศาสนาช่วยโลกอยู่ตลอดเวลาเว้นไม่แต่ชาวโลกเท่านั้นที่ไม่ยอมรับความช่วยเหลือของพระพุทธศาสนาที่มากล่าวกรรมดาพวกท่านทั้งหลายก็เพื่อเป็นความรู้ที่ท่านทั้งหลายจะได้นําไปชี้แจงกรัรมรดาบุคคลทั้งหลายที่ยังไม่เข้าใจในพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำว่าศีลที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าช่วยโลกวิธีการช่วยโลกและช่วยชาวโลกมีความสุขช่วยให้ชาวโลกมีความมั่งคั่งสมบูรณ์ไม่ได้ทรัพย์สินช่วยช่วยโลกชาวโลกให้มีความปราศจากภัยอันตรายใหญ่ มีโรคไข้ไข้เจ็บมีประสาทฟั้นเฟือนเป็นต้น <S <S> <S ความจริงเรื่องเ้าโรคภัยไข้เจ็บนี้ถ้าจะก,กล่าวกันไปก็ย่อมมีแก่ทั้งชาวโลกและชาวธรรมแต่ถ้าว่าทางด้านพระพุทธศาสนาก็ช่วยไวมากบรรเทาโรคภัยไข้เจ็บได้มากตัวอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งศิลห้าประการ ที่องค์สมเด็จพระวิชิตามารบรมศาสัสดาสัมมาสัพพุทธเจ้าทรงสอนที่กล่าวว่าเป็นปกติของศีลอรนนิส่งเห่งการประพฤติปฏิบัติศีลไม่ใช่ว่าเราจะไปนั่งหวังกันเอาชาติหน้าเสมอไปความจริงผลเรื่องคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รองมุ่งหวังผลปัจจุบันเป็นสำคัญไม่ใช่มุ่งหวังผลชาติหน้าคือต้องการให้มีผลในปัจจุบันในขณะที่ปฏิบัติดังนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังโปรดพิจารณาตามนี้ก็จะเห็นว่าองค์สมเด็จพระจินสีที่สอน ธรรมะแกบรรดาท่านพุทธบริษัทช่วยโลกหรือไม่ช่วยคำว่าศีลแปลว่าปกตินี่ก็หมายความว่าปกติของคนในะสัตว์พอใจอยู่ในศินห้าบระการคำว่าพอใจก็หมายความว่าต้องการให้บุคคลอื่นมีศินเสําหนักตนแต่ว่าไปที่หน้าสิดาย ที่ตนเองมักจะไม่ต้องการมีเสียงสำหรับคนอื่นข้อนี้เราจะเห็นได้ชัดพราะในข้อที่หนึ่งองค์สมเด็จพระสงสวัสดิ <c oughs> ์ทรงแนะนำว่าท่านท่างหลายจงอย่าพากันทำลายชีวิตซึ่งกะละกันอย่าประทุษร้ายสึ่งกะละกันในข้อนี้ขอทุกท่านจงมองในมุมกลับ การประทุษรายร่างกายเขาการทำลายชีวิตร่างกายเขา <c oughs> อันนี้ถ้าเราเป็นผู้กระทำบางทีเราจะเป็นที่ชอบใจของเราเราจะพอใจแต่ถ้าว่าถ้าเขาจะมาทำร้ายเราบ้างเราจะพอใจไหมหรือว่าเขาจะฆ่าเราบ้างเราจะพอใจไหม นี่ทุกคนก็พยจะตอบกันได้ว่าไม่มีใครพอใจร่างกายเป็นที่รักของเราเราไม่ต้องการให้ใครมาปุษบสลายเราชีวิตเป็นที่รักของเราเราไม่ต้องการให้ใครมาทำลายชีวิตของเราก็เป็นอันว่าเรากับเขามีความรู้สึกเช่นเดียวกัน มีต่างคนต่างยอมรับนักถือสิทธิในชีวิตในร่างกายซึ่งกันและกันต่างคนต่างไม่ทำร้ายซึ่งกันและกันและตามความแนะนำขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวว่าถ้าเราจะเว้นข้อนี้ได้จิตใจของเราก็ต้องประกอบด้วยคุณธรรมสองอย่างคือนหนึ่งเมตตาความรัก สองกรุณาความสงสารทุกคนต่างคนต่างมีความรักทุกคนต่างทุกมีความสงสารซึ่งกันและกันรักแล้วก็ช่วยเกื้อกูลซึ่งกันและกันให้มีความสุขเมื่อเห็นว่าบุคคลอื่นใดมีทุกเราก็พยายามเรื่องทุกของเขาตามความสามารถที่เราจะช่วยได้ อย่างนี้ท่านหลายเห็นว่าพระพุทธศาสนาช่วยโลกแล้วหรือย่างโลกจะมีความสุขไหมถ้าว่าชาวโลกทุกคนยอมรับความช่วยเหลือของพระพุทธศาสนาในข้อนี้ <c oughs> ต่างคนต่างมีความรักกันเสียต่างคนต่างมีความสงสารกันต่างคนต่างไม่ทำร้ายร่างกายสึ่งใดกัน,กน ต่างคนต่างไม่ประัประหารชีวิตซึ่งกันและกันท่านเห็นว่าโลกมีความสุขหรือว่าโลกมีความทุกข์ใต้ระยะกล่าวกันโดยธรรมก็เห็นว่าชาวโลกทั้งหมดจะมีความสุขเพราะต่างคนต่างเป็นมิตรต่างคนต่างรักต่างคนต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกันจะหาความทุกข์มาจากไหน นี่เป็นข้อที่หนึ่งที่องค์สมเด็จพระจอมไตรสทรสงแนะนําให้ชาวโลกมีความสุขแต่ชาวโลกนั่นเองไม่ก็ไม่ค่อยจะยอมรับนักถือคําแนะนําขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่าพระพุทธเจ้าช่วยแล้วแต่คนได้ยอมรับความช่วยเหลือไม่มีนี่สาหรับในข้อที่สอง องสมเด็จพระจีนศรีกล่าวว่าจงยอมรับนับถือสิทธิสิ่งกันและกันให้ทรัพย์สินจงอย่ายื้อแย่งทรัพย์สินจงอย่าคดโกงทรัพย์สินซึ่งกันและกันถ้าเป็นเช่นนั้นทุกคนต่างคนต่างยอมรับนับถือสิ่งกันและกันในสิทธิไม่ละเมิดไม่ลักไม่ขโมยไม่ยื้อไม่แย่งไม่คดไม่โกงซิ่งกันและกัน และโลกนี้จะมีความสุขหรือว่าโลกนี้จะมีความทุกข์คำแนะนำและการช่วยเหลือในข้อดีสองนี้พระพุทธเจ้ามองพิจารณาเห็นแล้วว่าทรัพย์สิน้งแต่และบุคคล <c oughs> ที่หามาได้โดยยากและก็ไม่ต้องการให้ใครมายื้อแย่งมารักมาขโมยมาคดโกง พระพุทธเจ้าจะได้ทรงแนะนำตามความประสงค์ของกันและกันแต่ด้ว่าคนที่จะยอมรับนับถือยอมรับความช่วยเหลือของพระพุทธเจ้ามีน้อยโลกจึงเป็นทุกข์ถ้าทุกคนต่างคนต่างยอมรับนับถือในสิทธิทรัพย์สินซึ่งกันและกันแล้ว,ลวโลกจะเอาความทุกข์มาจากไหนเป็นอันว่าอันตร,รายในทรัพย์สินก็จะไม่มี เมื่อทุกคนหาทรัพย์สินมานได้แนละรับทรัพย์สินไม่มีอันตรายจากการลักจางก,การขโมยสิ่งกันและกันทุกคนจะมีความสุขหรือว่าทุกคนจะมีความทุกข์นี่ขอท่านพระโยาคาวาจรท่านหลายช่วยกันพิจรารณาเมื่อฟังจำได้แล้วก็ไปแนะนำชาวโลกที่เขามองไม่เห็นว่าพระพุทธพระพุทธศาสนาจะช่วยโลกในตอนไหน นี่ข้อที่สามองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาทรงแนะนำว่าจงอยู่ยื้อย่างอย่ายื้อย่างความรักสิ่งกันลยกันอย่าละเมิดสิทธิสิ่งลดกันในความรักแล้วก็มานั่งนึกดูว่าคนที่เรารักมีใครคนไหนบ้างที่ต้องการแยกคนที่เรารักถูกคนอื่นเข้ามายื้อย่งหรือละเมิดสิทธิ ข้อนี้หาไม่ได้จริงๆบรรดาแต่พุทธบริษัทชายหญิงถ้าทุกคนในโลกยอมรับความช่วยเหลือพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในข้อนี้โลกนี้จะมีความสุขหรือว่าโลกนี้จะมีความทุกข์เอาใจของท่านเองเป็นเครื่องวัดข้อที่สี่องค์สมเด็จพระมหามุนี ทรงแนะนำว่าท่านหลายจงอย่าพูดวาจาที่ไม่เป็นความจริงอย่าผู้ใช้วาจาหยาบคายเป็นเครื่องเสียดแทงทจิตใจของบุคคลอื่น <c oughs> อย่าใช้วาจายุโยงส่งเสริมบุคคลอื่นให้แตกร้าวกันและอย่าชช่าวาย่าใช้วาจาที่หาประโยชน์ไม่ได้ รวมความม่าวาจาทั้งสี่รายการนี้เราเองมีความปรารถนาอะไรเอาตัวเราเองเป็นเครื่องวัดถ้าใครเขพูดในถ้อยคําที่ไม่จริงในขณะที่เราต้องการความจริงมีคนมาพูดคําหยาบคายเป็นเครื่องเสียดแทงใจมีคนยุแยงได้แท้งแสะให้แตกร้าวกันและกัน แล้วก็มีคนใช้วาจาเหลวไหลไร้ประโยชน์มาพูดกับเราเราจะพอใจวาจาเช่นนี้ไหมอันนี้ถ้าคนอื่นไม่ตอบก็ต้องขอตอบเองก็ได้ว่าไม่มีใครต้องการคนที่ต้องการวาจาเช่นนี้มีอยู่บ้างก็ยังเป็นคนบ้ากับคนเมาเท่านั้น แต่คนที่เขามีสติดีจริงๆไม่มีใครเขาต้องการกันนะครับว่าทุกคนต่างคนไม่ใช้วายาเทั้งสี่ระการนี้โลกจะมีความสุขหรือว่าโลกจะมีความทุกนขะ์ในข้อที่ห้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก,กล่าวว่าจงยาดื่มสุราเรมีไร เพราะว่ามันเป็นของเหมือนเมาเป็นฐานะที่ตั้งแห่งความประมาททำให้เป็นคนไร้สติสมัญญะไม่ทรงอารมณ์อยู่ในความดีอีกตามธรรมดาคนที่ดื่มสุรามีไรถ้ามีความเมามันก็มีอาการไม่แตกต่างอะไรกับคนบ้าเวลาที่ไม่เมา จะทำอะไรก็มีความละอายกระใจรู้สึกสำนึกตัวว่าตัวอยู่ในฐานะอะไรถ้าดื่มสุราไม่ไรเมาเข้าไปแล้วจริงๆกลับกลายเป็นคนคนหนึ่งในที่ที่ไม่ควรจะร้องรำทำเพลงก็ร้องรำทำเพลงได้ในที่ที่ไม่ควรจะนอนก็นอนได้ในที่ไม่ควรจะนั่งก็นั่งได้ วาจาที่ไม่น่าจะพูดไม่ควรจะพูดก็พูดได้สภาพของคนเมาก็ไม่ต่างอะไรกับสภาพของคนบ้าไร้สติสมัญญาอาการเช่นนี้ยามปกติเรามีความต้องการหรือเปล่าเราเคยคิดบ้างไหมว่าต้องการให้ชาวโลกเขามาเรียกเราว่าคนบ้า นี่ถ้าคนที่มีสามัญสำน็กจริงๆเขาก็ไม่ต้องการกันแล่นอกจากนั้นคนที่ดื่มสุรามีไรมีความเมาตามปกติก็มักจะเป็นคนมีโรคมากที่เขาบอกว่าเป็นโรคตับแข็งบ้างร่างกายทุดโทรมบ้างประสาทเสียมบ้างแล้วก็เสียศักดิ์ศรีความดีต้องถูกสลายตัวไป ถ้าคนทุกคนต่างพากันไม่ดื่มน้ำเมาทรัพย์สินทั้งหลายที่เสียไปจากการดื่มน้ำเมาอาจะเอาเงินจำนวนนั้นมาช่วยครอบครัวได้เป็นอย่างดีวันหนึ่งดื่มน้ำเมาราคาหนึ่งบาทปีหนึ่งเราต้องเสียค่าน้ำเมาไปถึงปีละสามร้อยหกสิบห้าบาทแ้่วันหนึ่งเราเสียไปสิบบาทปีหนึ่ง,งเราต้องเสียไปสามพันหกร้อยห้าสิบบาท เป็นนั้นว่าเราสูญเสียไป,ปเปล่าเงินจำนวนนี้เราหามันได้โดยยากนี่ถ้าหากว่าทุกคนยอมรับความช่วยเหลือขององค์สมเด็จพระผู้มีพระพ่ะายเจ้าในขอน้อนี้โลกจะเป็นสุขและเป็นทุกข์เรามองกันเห็นไง่ายๆว่าโลกก็จะเต็ม,มไปด้ความสุขนี่เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือของพระพุทธเจ้าที่ช่วยกับชาวโลก แต่ก็ยังมีอีกมากทัง84,000ืพรรันธรรมขันแปด4 0ื0ข้อการช่วยเหลือพระพุทธเจ้านี้ละเอียดอ่ออมากถ้าคนทุกคนปฏิบัติตามทั้งโลกโลกจะเต็มไปด้วยความสุขนอกจากว่าโลกจะเต็มไปด้วยความสุขแล้วโลกก็จะเต็มไปด้วยความร่ำรวยอุณนหนาฝาข้างไปดะดทรัพย์สิน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะการฆ่ากันการทำร้ายชีวิตสึ่งกันละกันเพราะใสมีจิตโหดร้ายไรยส้สติสัมปชัญญะข้อนี้เป็นเหตุใต้สูญเสียทรัพย์สินต้องมีสารมีตุลาการมีตำรวจมีท,ามทาหารต้องเสียทรัพย์สินเสียงก็ประมาณจากการซื้อสรรพาวุธเอามาปราบปรามส้่งกันละกันเงินจำนวนนี้มีจำนวนไม่น้อย แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เราจะเห็นได้ง่ายๆถ้าเราต่างคนต่างไม่ลักไม่ขโมยซึ่งขันะกันโลกนี้ทั้งโลกไม่มีขโมย <c oughs> เราไม่ต้องหาว่าทั้งโลกเอาเฉพาะประเทศไทยก็พอใน <c oughs> ประเทศไทยทั้งประเทศหาขโมยไม่ได้ บ้านทุกบ้านก็ต้องไม่ต้องมีประตูไม่ต้องมีหน้าต่างไม่ต้องมีกุญแจไม่มีที่ไม่ต้องมีที่เก็บทรัพย์มิชิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งกุญแจหนึ่งลูกสมมติว่ากุญแจหนึ่งดอกดอกหนึ่งราคาหนึ่งบาทเวลานี้ประเทศไทยมีคนสี่สิบสามล้านคน แล้วในจำนวนคน43ล้านคนนี้บังเอิญถ้าเราจะมีบ้านสัก20ล้านหลังคาเรือนถ้าบ้าน20ล้านหลังคาเรือนนี้ต้องจ่ายกุญแจเพื่อป้องกันขโมยเพื่อป้องกันของหายบ้านดันดอกเราก็ต้องใช้กุญแจ20ล้านดอก ในกุญแ,แจยี่สิบล้านดอกนี้ถ้าดอกราคาละหนึ่งบาทเราก็ต้องสูญเสียงเงินไปเปล่ายี่สิบยี่สิบล้านบาทแต่เวลานี้กุญแจเร็วๆที่ไหนราคาลูกดอกตั้งหนึ่งบาทมันก็ไม่มีมันมีมากไปกว่านั้นแต่การลักการขโมยกันไม่มีก็ไม่ต้องมีตำรวจ ว่าประมาณที่เราตั้งจ้างคนเปนน็นตำรวจสำหรับปราบผู้ร้ายในการรบกวนซึ่งกันและกันว่าประมาณปีละเท่าไรนับเป็นพันล้านแล้วก็สำหรับตู้ก็ดีเซฟก็ดีกุญแจก็ดีห้องหับก็ดีที่เรามีไว้เพื่อป้องกันขโมยไม่ขโมยลักกคใา้ขโมยลักของได้โดยยากบ้านหลังหนึ่งหนึ่งคิดเฉลี่ยแล้ว ก็ต้องเสียทรัพย์สินในส่วนนี้ไปไม่น้อยกว่าสองร้อยบาทนี่ทบานของเรามีสักยี่สิบล้านหลังลองคูณใน200สองร้อยิลราคามันเท่าไหร่นี่เอาเฉพาะคิดไปโดยเฉลีย่ยบางบ้านก็ไม่ถึงบางบ้านก็มากกว่าบางบ้านห้องเก็บสำหรับป้องกันของหายนี้คิดราคาเป็นแสน มิถ้าหากว่าถ้าคนทุกคนยอมรับนับถือหรือยอมรับเอาความช่วยเหลือขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปปฏิบัติความมั่งคั่งสมบูรณ์จะมีมากเพียงใดคือหนึ่งเราไม่ต้องเสียเงินจ้างคนมาเป็นตำรวจซื่งต้องจ่ายเงินปีหนึ่งเป็นพันล้าน สองเราไม่ต้องซื้อทรัพย์เสียไม่ต้องเสียทรัพย์สินไปสร้างสรรพาวุธหรือผ่านหน้าให้แก่ตำรวจนี่ปีปีหนึ่งเราก็ต้องเสียเงินไปเป็นพันล้านเหมือนกันรายการดีสามเราไม่ต้องมีพิพากษาเราไม่ต้องมีอายการไม่ต้องมีทนายไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่โรงศาลไม่ต้องมีอำเภอไม่ต้องมีจังหวัดเพราะว่าคนดีทั้งหมดก็ไม่ต้องมีอะไรทั้งหมดเพราะต่างคนต่างปกครองกันได้เอง รวมกว่า,างบประมาณประจำปีของประเทศไทยปีหนึ่งหลายหมื่นล้านบาทนี่เป็นงบาเพงการจ่ายก็ไม่ต้องจ่ายออกไปเพราะโลกทั้งโลก,ท,โลกทุกคนต่างคนต่อต่างมีธรรมะเป็นเครื่องปกครองประคองกันคนต่างคนยอมรับนับถือสิทธิสิ่งกันและกันคนทุกคนเป็นคนดี โลกนี้จะเต็มไปด้วยความมั่งคั่งสมบูรณ์โลกนี้จะเต็มไปด้วยความสุขโลกนี้จะเต็มไปด้วยความแจม่มใสเพราะว่าคนทุกคนในโลกนี้ต่างคนต่างเป็นมิตรกันต่างคนต่างเป็นสหายกันต่างคนต่างเป็นที่รักซึ่งกันและกันต่างคนต่างหวังการเกือ้อกูลซึ่งกันและกันหาความเป็นศัตรูกันไม่ได้ เพราะนั้นว่าบ้านช่องคนชาวโลกทั้งหลายก็ไม่ต้องสร้างแข็งแรงนักไม่ต้องลงทุนมากไม่ต้องเสียทรัพยายกรมากค่าสรรพาวุของประชากรทั้งหลายในโลกคนริบสี่ล้านคนอย่างน้อยที่สุดขอโทษคนสี่สิบสามล้านคนอย่างน้อยที่สุดก็จะต้องมีสรรพาวุไว้ป้องกันผู้ร้ายไม่น้อยกว่าสี่สี่สิบล้านชิ้น แต่ละชิ้นราคาเท่าไรนีร่ระรรดาเพื่อนวิสุทธิสมณีทั้งหลายการที่องค์สมเด็จไปจอมไตรบรมศา,ศาสดาสัมมาสมัมพุทธเจ้าแนะนำให้ท่านหลายเป็นผู้มีศีลสมบูรณ์คือถึงพร้อมบริศีลแล่ว่าถ้าคนทั้งโลกเป็นผู้มีศีลสมบูรณ์ถึงพร้อมบริศีลเหมือนกัน คนทุกคนพวกนั้นเขาจะมีความสุขหรือว่าเขาจะมีความทุกข์ทั้งโลกทั้งโลกนี้ถ้าปฏิบัติเหมือนกันโลกจะมีความสุขหรือว,ว่าโลกจะมีความทุกข์การช่วยเหลือเกือ้อกูลซึ่งกันและกันด้วยวัตถุแต่จิตใจยังคิดวัตทุสรลายซึ่งกันและกันนั่นไม่ได้หมายว่าโลกที่จะมีความสุขมันเป็นโลกที่เตรียม,ไ,มได้ความทุกข แต่คนทุกคนต่างยอมรับนับถือสัจธรรมคือสินห้าบรายการเหมือนกันทั้งหมดตามน,นิองค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงแนะนำไว้โลกนี้จะเต็มไปด้วยความสุขจะหาความทุกข์อะไรไม่ได้และสำหรับการแนะนำนจริยาพระเจ้าจรณะข้อที่หนึ่งวันนี้ความจริงน่าจะพูดข้อที่สอง แต่ว่าไปได้ยินข่าวว่าเขาบอกว่าพุทธศาสนาไม่ช่วยโลกเลยยังไในก็นเ,เอามาแนะนํากับบรรดาท่านหลายถ้าจําได้ก็ก็ช่วยไปแนะนําคนอื่นเขาด้วยว่าพระพุทธศาสนาช่วยแล้วแต่คนที่รับความช่วยเหลือจากพุทธศาสนาไม่มีเอาล่ะสำหรับวันนี้เรื่องเจรณาสิบห้าข้อที่หนึ่งก็ขอยุติไว้แ่เพียงเท่านี้